ช่วงนี้จะพาไปแล่ย้อนไปแลกการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุระเบิดรางรถไฟที่อำเภอสะเดานะคะ
ครับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุระเบิดรางรถไฟพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพร้อมกับเผยกลุ่มผู้ก่อเหตุจงใจทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจสั่งหน่วยที่เกี่ยวข้องเร่งไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ จากเหตุระเบิดรถไฟพื้นที่หมู่ที่2ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาจนเป็นเหตุให้รถไฟตกรางแล้วก็อยู่ระหว่างเทเจ้าหน้าที่การรถไฟแรงกูโบกี้ที่ล่อมทับวางขวางทางเดินรถและก็ซ่อมแซมรางที่ได้รับความเสียหายนั่นนะคะล่าสุดค่ะพลตำรวจโทนันทเดชย่อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงทางตำรวจทหารพร้อมด้วยวิศวกรค่ะกำกับการกองบำรุงทางเขตหาดใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุที่คนร้ายจุดชนวนระเบิดแสวงเครื่องบริเวณทางรางรถไฟโดยที่เกิดเหตุนะคะภายหลังเจ้าหน้าที่ชุด EOD เข้าเก็บวัตถุพยานในพื้นที่เกิดเหตุไปแล้วเบื้องต้นค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9เปิดเผยว่าความคืบหน้าการไล่ล่าผู้ก่อเหตุอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับทางวัตถุพยานและบุคคลต้องสงสัยที่อยู่ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีฐานข้อมูลของกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่แล้วนะครับเพียงแต่รอความชัดเจนจากพยานหลักฐานว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มใดแต่เชื่อมั่นว่าเป้าหมายของการก่อเหตุครั้งนี้นะครับมุ่งหวังและต้องการทำลายภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจครับ
เป็นไปตามขั้นตอนของพยานหลักฐาน ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์และการพิสูจน์ทราบ เส้นทางครับ
ค่ะ
เขาทำและเป็นจุดที่เขาปลอดภัยแล้วก็หนีได้ครับ
ในทางการมองว่าจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมคะ
คิดว่า
เพราะอะไรคะ
ก็ดูลักษณะแผนประทุษกรรม แค่คิดว่าจะชัดเจนก็เมื่อผลพิสูจน์
ค่ะ
เพราะเราก็ร้อนใจเหมือนกัน อยากให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นในการ ปฏิบัติงานของทุกส่วนราชการว่าสามารถดูแลประชาชนได้ครับ
ของการรถไฟก็ได้มีการเคลื่อนย้ายตู้รถไฟที่ไม่ตกรางจำนวน5ตู้ลากจูงกลับไปยังชุมทางหาดใหญ่นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันก็หน่วยช่วยอันตรายได้เข้าดำเนินการยกตู้รถไฟที่ตกรางที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับโดยใช้รถเครนเริ่มยกตู้คันที่10ซึ่งอยู่ในจุดที่เป็นตู้สุดท้ายของตู้รถไฟทั้งหมดที่ตกรางออกจากบริเวณรางรถไฟเป็นอันดับแรกใช้เวลากว่า10ชั่วโมงนะครับกว่าจะแล้วเสร็จแค่เพียงตู้แรกครับ
ส่วนแผนการกูโบกี้รถไฟหลังจากนี้นะคะฝ่ายการช่างโยธาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้นำเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องมือเครื่องจักรเข้าดำเนินการซ่อมแซมรางรถไฟโดยใช้หน่วยช่วยอันตรายเข้าดำเนินการยกตู้ขบวนที่ตกรางออกจากพื้นที่ในลำดับถัดไป พันพือก็ตามนะคะการแรงกู้ขบวนโบกี้รถไฟที่ตกรางเจ้าหน้าที่การรถไฟต้องทำงานรวมกับชุดพิสูจน์หลักฐานตลอดเวลาเนื่องจากว่าเก็บวัตถุพยานจะต้องใช้เวลาและก็ยังมีจุดเทตู้รถไฟตกทับอยู่ด้วยจึงต้องกู้โบกี้ไปพร้อมกับเก็บวัตถุประสงค์วัตถุพยานเพิ่มเติมไปเรื่อยๆด้วยเบื้องต้นการรถไฟได้วางแผนยกโบกี้รถไฟเทตกทับรางรถไฟออกจากรางก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
ครับ
เพื่อจะได้แรงซ่อมแซมรางรถไฟที่ได้รับความเสียหายให้ล็อกมาใช้งานได้โดยเร็วที่สุดคาดว่าพยายามใช้เวลาในการซ่อมแซมบำรุงทาง 5 วันค่ะ
ครับเหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุที่แบบว่าไม่มีใครรู้นะว่ามีการวางระเบิด
ค่ะ
เราวางไว้ในจุดไหนบางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการ ระมัดระวังในการทำงานนะครับอย่างเช่นที่เกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีการระเบิดซ้ำนะจนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ค่ะ